เรื่องแรก คืนนี้นะครับเป็นสายของคุณเพชร มาแล้วฮะ คุณเพชรสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
คุณเพชรฟังอยู่แถวไหน
ผมฟังอยู่แถวคลองสองธัญญาครับ
คลองสองธัญบุรีนะครับ
ครับผม
ทำงานอยู่หรือเปล่า
อ๋อทำครับ
ตอนนี้ทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ อยู่ที่ร้านประดิษฐ์ยนต์ครับแมคโคร
อ๋อร้านเป็นร้านตกแต่งรถยนต์หรือไง
เออเป็นโครงหลังคาพี่
อืมแล้วทำไมทำงานดึกจังเลยอ่ะ
ไอ้นี่ผมเลิกตั้งแต่ห้าโมงครับผมทำกับพี่ผม
งานเร่ง
เป็น เป็นไม่พี่ก็คือเป็นร้านของพี่สาวผมเองอ่ะ
อืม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  แล้วตอนนี้ยังทำงานเหรอ
ไม่ไม่พี่
อ๋อ โอเคตอนนี้พักผ่อนแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะ ตื่นเต้นไหม
<laughs> ตื่นเต้นพี่
นะไม่ต้องตื่นเต้นนึกว่าคุยกับเพื่อน
โอเคครับ
<laughs> ก็คือเราคุยกันนี่แหละคุณเพชรไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ เหมือนเราคุยกัน
ผม
เล่าสู่กันฟัง
ผมกลัวจะเล่า ไม่เข้าใจไงพี่ผมเป็นคนอัดเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเข้าคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจพี่
ถ้าเกิดไม่
แต่ผมจะพยายามพูดให้ดีที่สุดนะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากถ้าเกิดไม่เข้าใจป๋าจะถามเป็นระยะ
อ๋อได้ครับ
นะนะโอเคโอเคเรื่องที่คุณคุณเพชรไปเจอมาเนี่ยก็คือเจอมากับตัวเองถูกไหม
ใช่ครับ
เป็นเรื่องความเชื่ออย่างหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืมเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
คือเมื่อสามปีที่แล้วพี่
ฮะ
คือผมจะจบม หก
ฮะ
แล้วทีเนี้ย คือมันเขาเปิดให้แก้ศูนย์ก็คือวันที่หนึ่ง
ฮะ
แต่ผมไม่รู้นะว่าเดือนไหนผมจำไม่ได้แล้ว
อืมอืม
แล้วคราวเนี้ยมันตรงกับวันที่แม่ผมอะเขาอยากให้ผมไปบวช
อ
ไปบวชืคือทุกปีอะของที่ผมไม่บอกชื่อวันนะครับ
ม ครับ
เออ ที่สระบุรีเขาจะ เริ่มคือเขาเดินกันทุกปีอะครับเดินธุดงค์อะ
ฮะ
แล้วที่แต่แม่ผมอะเขาตั้งใจไว้แล้วผมก็เลยบอกเขาว่า เออไม่ได้เพราะว่าวันที่หนึ่งอะเขาจะเริ่ม
แก้ศูนย์
เขาจะให้แก้ศูนย์เพราะเดี๋ยวไม่ทันอะไรประมาณเนี้ย
เออ ไม่ทันจบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออ
แล้วคราวเนี้ยแม่ผมก็เลยบอกว่า เออผมขอพูดมึงกูเลยแล้วกันนะครับ
อ่า
แม่ผมบอกไม่ได้กูตั้งใจไว้แล้ว แล้วคราวนี้เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวกูไปคุยกับอาจารย์ให้เอง
อืม
เขาก็บุกไปที่โรงเรียนเลยพี่
อา
เขาเขาบุกไปคุยกับอาจารย์เงี้ยไปกับเพื่อนผมอีกคนนึงซึ่งเขาก็ติดศูนย์เหมือนผมมาแหละ
ๆครับ ครับ
ก็ไปคุย แต่มันคือคุยไปคุยมาอีกฝั่งหนึ่งอาจารย์อีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่า เออทำไม่ได้หรอกเขาก็พูดเหมือนแบบ เออเองทำไม่ได้หรอกประมาณเนี้ยครับ
ก็คืออันนี้มันเป็นเป็นมันเป็นหน้าที่หลักที่เราจะต้องเรียนแล้วก็ต้องแก้ศูนย์ก่อน
แต่มี
ถูกไหมเออมันจะเลื่อนจะย้ายมันคงไม่ได้หรอกเออ
ใช่ใช่ครับ แต่ ไม่เขาหมายถึงเออ ผมมาทำไม่ได้หรอกเดินธุดงค์อ่ะสี่สิบหกวันอ่ะเดือนครึ่งนะครับ
เออๆ เออๆ
จนกระทั่งมีอาจารย์อีกคนหนึ่งเขาบอกว่า นั้นเอาอย่างนี้ถ้าเธอทำได้ เออกลับมาอาจารย์จะแก้ แก้คือแก้เกรดให้หมดเลย
โอ้เหมือนเป็นการเดิมพันเลยว่า
ใช่ครับ
คุณไม่ต้องไปสอบไปต้องไม่ต้องไปแก้ศูนย์อะไรเลยถ้าเดินธุดงค์สี่สิบหกวันผ่าน
ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
เขาจะแก้ให้หมดเลยแล้วนี้แม่ผมก็บอกตกลง เออจนกระทั่ง ก็คือกลับมาถึงบ้านนะพี่คือ
ครับ
เริ่มเดินธุดงค์อ่ะคือวันที่หนึ่งใช่ไหมพี่แต่คือเขาอ่ะจะให้ผมไปอยู่วัดวันที่ยี่สิบห้าก็คือไปอยู่ แบบฝึก
ไปอยู่วัดก่อนเพื่อบวช
พับพับจีวรนะพี่ใช่ครับ
อ่าอ่า
อ่า แต่คือคราวเนี้ยผมก็ตกลงกับเพื่อนผมอีกคนนึง ก็คือเออวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยไปพร้อมกันนะ เพื่อนผมก็บอกได้ได้แต่เดี๋ยวมันขับรถตามไปเดี๋ยวพ่อแม่มันไปส่ง
อ่า
จนกระทั่งผมไปถึงวัดแล้วอะครับผมก็โทรหามัน ผมจนกระทั่งผมโทรแบบ แล้วมันก็ไม่รับอ่ะพี่
อ่า
คือมันปิดสายหนีอ่ะ
อืมอืม
ผมก็เลยตัดสินใจโทรหาแม่เขาเลย คือ พอคุยกับแม่เขาคือแม่เขาก็ไม่รู้เรื่องว่าลูกจะต้องบวชอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมอืม
จนกระทั่ง แม่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขา จะให้ลูกเขามาเพราะเขาก็อยากให้ลูกเขาจบเหมือนกัน
อืม
เออแล้วคราวเนี้ย คือ เขาจะคือเขาจะให้ผมอยู่แต่คราวเนี้ยผมไม่อยู่
ใครให้อยู่เดี๋ยวก่อน
ก็คือแบบผม คือ แม่ทางบ้านทางบ้านผมอะครับ เขาบอกเขาอยากให้ผมอยู่
อยู่หมายถึงไปอยู่วัดวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม
แต่คราวเนี้ย ไป ใช่ครับคือตอนนั้นผมหยุดผมถึงวัดแล้วคือเขาตั้งใจจะมาส่งผมแล้วแต่คือประเด็นว่าเพื่อนผมไม่มาผมก็เลยขอกลับประมาณเนี้ย
อ่า อ่า อ๋ออืมอืม
แล้วคราวเนี้ยพวกหลวงตาหลวงนาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะมาถึงวัดอ่ะเขาไม่ให้กลับ
เออ
ผมก็เลยบอกว่าผมไม่สนคือผมก็ไม่รู้ผมจะไปอยู่กับใครเนอะผมไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
อืมอืม
ผมเลยว่าผมไม่สนผมจะกลับ
อืม
จนกระทั่ง แม่ผมก็เลยพากลับมา แล้วคราวนี้มันเกิด เรื่องตอนเช้าอะพี่ ก็คือผมกลับมาถึงบ้านไม่มีอะไรนะจนกระทั่ง
ครับ
คือผมเป็นคนอาบน้ำ เอ่อ ตื่นมาประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี้ย
อะฮะ
ผมก็จะอาบน้ำเป็นเวลาของผมปกติอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ผมอาบก็คือสระผมกำลังสระผมอยู่อะพี่ แล้ว แฟนผมอะมัน คือผมตอนแรกผมนึกว่ามีคนอะจะเข้าห้องน้ำนะพอผมเห็น ผมเห็นเงามันสะท้อนมาแล้วคือ เดี๋ยวพี่เหมือนผมข้ามขั้นตอน คือห้องน้ำผมอะพี่นึกภาพนะคือมันจะเป็นห้องน้ำกับห้องส้วมแต่คือมันมีปูนขั้นกลางอะพี่
ครับ
อ่ะแล้วคือ เวลาใครเข้าอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นหัว เวลาใครจะเข้ามีเสียงอยู่แล้วพี่มันจะเห็นหัวคือมัน มองกันได้แค่ว่ามองแค่เห็นหัวประมาณเนี้ยพี่
คือไอ้ปูนที่คั่นระหว่าง เอ่อ พื้นที่เปียกกับพื้นที่ แห้ง ห้องไหนห้องน้ำนะ มันไม่สูงเท่าไร
ใช่
ก็คือมองเห็นหัวล่ะ มัน หัวมันต้องเกินมาอยู่แล้วล่ะ อืม
ใช่ใช่ครับ แล้วคราวเนี้ยคือแฟนผมอะเขาเป็นคนที่แบบ ชอบแกล้งอะ คือบางทีก็ชอบมาจักเอแวร์มาก็คือจะยืดหัวออกมาพี่
อืม
แล้วคราวเนี้ย คือผมรู้แล้วแหละว่ามันมีคนเข้าห้องน้ำ อ่าผมก็เลยแค่ว่าเออจะดูว่ามันเป็นหัวใครใช่ไหม
อืม
เป็นเป็นจังหวะที่แบบผมกำลังสระผมอ่ะพี่นึกภาพนะ แล้วพอผมชะเง้อ ชะเง้อคอขึ้นไปอะพี่ผมเห็นผู้หญิงอ่ะแบบตัวไหม้เกรียมเลยอะพี่ตาแดงอ่ะ
เออ เออ
ใช่พี่แล้วคราวนี้คือแบบจุดจุดจุดนั้นคือ มันแวบมันแวบเดียวอ่ะพี่คือแฟบมันก็จะเข้าตาผมอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วคือผมช็อกอะพี่ผมสัมผัสได้ว่าขนขามันขึ้นมันขึ้นตั้งแต่ขาขึ้นมายันเส้นผมอ่ะ
เออ
คือผมทำแล้วไม่ถูกอะพี่คือแบบ มันแวบแรกมันแวบเดียวจริงๆอ่ะ
อืม
จนกระทั่งผมก็เลยตัดสินใจแบบ รีบล้างหน้าปุ๊บผมก็เลยออกมาเลย
อืม
คือผมก็วิ่งออกมาเลยคือใส่กางเกงปุ๊บผมก็เลยไปหาแม่คือไปเล่าให้แม่ฟัง
อืม ๆ
แล้วพอไปเล่าให้แม่ฟังใช่ไหมครับ คือก่อนหน้านี้คือแฟนผมมันตื่นเช้านี่มันก็จะออกไป คือไปที่หน้าร้านนะครับ
ครับ
คือแฟนผมก็เล่าให้ให้ที่บ้านผมฟังตั้งแต่แรกแล้วเขาบอกว่าเมื่อคืนอ่ะเขาเห็นมีใครไม่รู้อ่ะยืนอยู่ข้างผมอะครับตัวดำอ่ะ
เออ ๆ
แต่แต่คือ มันห้องมันมืดใช่ไหมพี่แต่สิ่งที่เขาเห็นนะคือมันมืดยิ่งกว่านั้นนะครับ
อา
แล้วคราวนี้คือพอ ผมไม่นี่ปุ๊บแม่ผมเขาก็เลยไม่ให้ผมออกจากบ้านอะไรประมาณเนี้ยคือเขากลัวครับเพราะเห็นเขาบอกว่าที่ผมเห็นเขาพูดกันนะ
เออ อืม ๆ ครับ
เขาบอกว่าก่อนบวชอ่ะคืออะไรเนื้อหอมอะไรประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ ๆ
ผมก็เลย จนกระทั่ง วันที่แปดหรือยี่สิบเก้าเนี่ยผมไม่แน่ใจเขาก็เลยให้ผมไปอยู่วัดเลย
ฮะ
คือเขาเลยส่งไปเลยคือเขาเขากลัวครับ
อืม
อ่ะผมก็เลย พอเริ่มมาที่หนึ่งก็เรื่องมีประมาณเนี้ยพี่
อืม อืมอืมอืมเขาบอกว่าคนจะบวชเนี่ยเนื้อมันหอม ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่แต่ว่าอย่างอย่างเคสของของคุณเพชรป๋าไม่แน่ใจไง ว่า อะไรตามกลับมา ด้วยหรือเปล่า ใครใครพอจะรู้เพิ่มเติมบอกผมหน่อย บอกผมหน่อย
นี่ผมคือ
แล้วสรุปสรุป
ทุกวันนี้ภาพ ครับ
คุณเพชรสรุปแล้วคุณธุดงค์จบไหม
จบครับ
อ๋อก็
ก็ ก็คือมี คือมันมีเยอะครับแต่คือกลัวว่ามันจะเสียเวลาไหมอะ
ไม่ใช่มันอะไรมีเยอะ
คือเรื่องอะครับผมโดนตั้ง
เรื่องระหว่างธุดงค์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเอาไว้วันหน้าดีกว่าเดี๋ยวค่อยตัดมาเป็นเรื่องสั้นๆแต่ตกลงคุณธุดงค์จบ
ได้ครับ จบครับ
คือไปเป็นขบวนเลยกี่กี่รูปกี่คน
ประมาณร้อยแปดสิบสี่ครับ
ร้อยแปดสิบสี่นะ
ใช่ครับ
โอ้เยอะเลยนะฮะก็ บวชภาคฤดูร้อนนะนะพูดง่ายๆช่วงนั้นก็เป็นเณรอยู่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืม โอโอเคโอเคขอบคุณมากคุณเพชร
ครับครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ